นี่นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆดูใครผ่านครับผ่านไม่ผ่านดูตรงนี้ครับ เพื่อนๆครับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ @x285 ครับกดแอดนำหน้าครับแล้วก็ x285 กดเพื่อนๆในไลน์ครับมวยพักยกราคาสนามครับออกตัวบังทุนได้ 100% นะครับ100 ละบาท300เอาบาทเดียวก็เปิดนะครับต้องบอกว่าออกตัวสบายๆครับสำหรับมวยพักยกราคาสนาม @x285 ครับ ยก5ยกสุดท้ายครับราคาปัจจุบันน้ำเงินต่อ 3-2 ผมให้ดูเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศนะครับในยกที่แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เปิดให้รับชมรับฟังบรรยากาศน้ำเงินดีนะ บรรยากาศดีครับเพื่อนๆแล้วก็ยกที่แล้วก็เห็นกันนั่นแหละนะถ้าพูดกันไปก็อยู่ที่ดุลพินิจของทั้งสองฝั่งแล้วครับ จะเป็นอย่างไรก็ว่ากันมาครับ นี่คือมวยคู่ต้องบอกว่าอีกหนึ่งคู่นะที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้ ราคาผมบอกแค่นิดเดียวแล้วกันครับเพราะว่าที่เหลือก็ให้เป็นความสนุกของเพื่อนแล้วกันลองทดไว้ในใจ ว่าเปิดมายกที่แล้วอ่ะต่อยกันไปต่อยกันมาราคาจบยก4น้ำเงินต่อ 3-2 ราคาปัจจุบันก็ดูตรงนี้ครับ แล้วก็มาดูอาวุธกันต่อครับ เอามันยังไงเอามันยังไงนะครับ คิดว่าใครอะคิดว่าใครนะครับ คือผมไม่ได้ถ่ายดูทุกยกนะครับเพราะว่าใครอยากจะดูทุกยกเนี่ยไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง Go Sport นะครับ ไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้เขามีถ่ายทอดอยู่นะครับแต่ว่าที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือในเรื่องของเรทราคานี่แหละครับแล้วก็บรรยากาศในเวทีที่เพื่อนๆน่าจะไม่ได้เห็นจากตรงนั้นเพราะว่าตรงนี้นี่มีครบถ้วนครับเพื่อนๆถือว่าจัดมาให้ดูให้ดีให้มีให้ครบครับ มวยคู่นี้เป็นคู่ที่3ของรายการวันนี้นะครับ เอาให้ฟังบรรยากาศไว้ก่อน บรรยากาศราคาหน้าเสือ น้ำเงินต่อ 7-4 ครับน้ำเงินต่อ 7-4 น้ำเงิน 7-4 น้ำเงิน 7-4 ครับน้ำเงิน2ต่อน้ำเงิน2ต่อ น้ำเงิน2ต่อครับน้ำเงิน2ต่อ ก็ ถ้าจังหวะนี้ก็หลายท่านก็กำลังหาทางออกตัวเพื่อที่จะกิน2ฝั่งครับ ใครลองไว้ก่อนแล้วก็มาออกตัวตรงนี้นี่ก็ได้เยอะแล้วครับ น้ำเงิน3ต่อครับน้ำเงิน3ต่อ น้ำเงิน3ต่อครับน้ำเงิน3ต่อ น้ำเงิน3ต่อครับน้ำเงิน3ต่อนี่ครับ3ต่อร้อง3ต่อกันอยู่ครับ ดูครับดูครับ1 2 3แดงไม่เสียเปรียบนะครับ นี่ครับน้ำเงินชนะครับ จบไปครับด้วยราคา3ต่อครับจริงๆ1 2 3แดงก็ไม่ได้ดูแพ้นะครับแต่ว่า ยก4นะครับยก4นะน้ำเงินนะก็ถือว่ามาเดินมาเร่งครับแล้วก็เป็นฝ่ายคว้าชัยไปนะครับจริงๆก็เดินมาตั้งแต่ยก3แล้วมั้งนะครับแต่ว่าคะแนนตุนเรื่องถึงเรทราคาผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้น่าจะทราบดีนี่เงินรางวัลไปแล้ว คู่นี้เป็นมวยคู่เดิมพันข้างละ150,000นะครับ เบ็ดเสร็จก็ชิงกันที่300,000 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนี่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับนี่แหละครับเรื่องราคาในเวทีแล้วก็ราคาสดๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นหรือว่าใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์ครับ @x285 ครับ x285 มวยพักยกราคาสนามออกตัวบังทุนได้ 100% นะครับ300เอาบาทเดียวก็มีก็เปิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ออกตัวบังทุนได้ครับเปิดครบ5ยกเลยเพื่อนๆนี่ครับฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเอาไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขผู้สุขคนครับ
ยกสี่หมดไหมยกสี่
นิดหน่อยมีนิดหน่อย
นิด นึงนะแล้วยกสี่นี่เราคิดว่าเราได้เปรียบเขาหรือยังตอนที่เราหักเหลี่ยมเขาล้มตอนยกสี่
ได้
คิดว่าได้เปรียบแล้วนะ ยกห้าพี่เลี้ยงบอกว่าไง
จังหวะไม่ต้องเดิน
ไม่ต้องเดิน
ให้เดิน1 นาที
ให้เดิน1 นาที
ให้เดิน1 นาทีแล้วก็
แต่ว่าเขาไม่เข้าแล้วก็ เขาไม่เข้าก็เลยไม่เดิน
ครับ
วันนี้ได้อาชีพจากพี่ยุทธเท่าไหร่ครับ
30,000ครับ
พี่ได้อาชีพจากพี่ยุทธสุราช 30,000 บาทนะครับ
ขอบคุณพี่ยุทธสุราชแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนครับ
โอเคครับน้องชาย
น้องชายเราเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ชุมพรครับ
ชุมพร
อำเภอทุ่งตะโก
อำเภอทุ่งตะโก
อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
อายุ16ครับ
16 ปี
ครับ
ทางนู้น15จากสงขลา มีโอกาสเจอกันอีกเพราะว่าเราเคยเจอกันมาในไฟที่2ใช่ไหมน้อง
ไฟที่3ครับอันนี้
นี่ไฟที่3แล้วก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างผลแพ้ชนะ
ชนะครั้งหนึ่งแล้วก็แพ้ครั้งหนึ่งครับแล้วก็อันนี้มาชนะ
ชนะได้แชมป์มาแล้วก็ไปเสียแชมป์กับตัว้นี้
โอ ชนะ2แพ้1เขายังอยากเจอกับเราอีกอยู่นะ
ครับ
น้ำหนักเป็นไงบ้าง
สบายสบาย
น่าจะไล่ต่อยกันไปจนโตเลยมั้งนี่
140
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับน้องครับ
คิดว่าวันนี้ที่เราชนะเขาเนี่ยเราชนะลูกไหนเอาบอกว่า
ลูก
ลูกดักเข่า
ดักออกอาวุธแล้วก็ แทงเขา
แทงเข่านะวงในนะที่เราได้เปรียบเขานะ โอเคนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเจ้า
โอเคครับขอบคุณครับ พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พี่สัมภาษณ์หน่อยครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับยก5นี่เราคิดว่าเรามั่นใจไหมว่าเราน่าจะได้รับการชูมือ
คือใช้คำว่าหมด4ยกนี่มั่นใจแหละเพราะว่าเราตุนไว้1 2 3นะเราคิดว่าอย่างนี้ไหม แต่ว่าพอยก4เขาเดินนี่เราคิดว่าเราโต้ได้บ้างไหมหลายคนมองเราแพ้ยก4นะ
ไปคุยไป
อันนี้ส่วนตัวว่าไง แต่ว่าก็ยังต้องบอกแหละว่าเราตุนไว้ได้เราคิดว่าอย่างนี้ยก5อะไรออกมาก็เลยไม่ได้ทำอะไร คือถ้าคิดว่าเขาเบียดเขาคงเบียดเราได้แค่ยก4เราก็เบียดนิดเดียวไม่ได้เบียดมาก
คิดว่า1 ถึง 5 1 ถึง 4เนี่ยยกไหนที่เราทำได้ดีที่สุด2
2 3ได้ไหมหรือว่ายกไหน
3ยก4เราไปล้มนิดนึงใช่ไหมช่วงปลายยกแค่นั้นเองและยก5ก็ไม่ได้ทำอะไร อ่ะ ฝากหน่อยวันนี้ทำให้สำเร็จต้องอยากขอโทษใครบ้างครับวันนี้
ขอโทษทีมงานสานฝันกีฬานาทวีครับ
ครับ
ก็ คุณตำรวจสารวัตรที่ไม่ดีครับ
ครับ
ก็ขอโทษครับ
ขอโทษทีมงานที่จะ
ไม่น่าจะทำให้ดีกว่านี้
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
15ครับ
15 ปีโอ้อีกยาวอีกยาวๆเลยต่อยดีซะด้วยนะครับ ฝาก FC ติดตามหน่อยน่าจะมีคนติดตามเชียร์แล้วแหละตั้งแต่ดูฟอร์มไฟต์นี่ติดตามไปเรื่อยๆเราเป็นคนจังหวัดไหนน้องชาย
สงขลา
สงขลา นะครับอยู่บ้านไหนอยู่อำเภอไหน
ครับ
อำเภอไหนครับ
นาทวี
อำเภอนาทวีครับ
นาทวีจังหวัดสงขลานะอายุ15 ปีนี่ครับติดตามน้องด้วยครับ
เก่งตัวนี้เก่งนะอนาคตไกลแน่นอนนะครับ